แม่นบ่ถ้าเจ้าชนะนี่ เลิกเล่นฮอตเด้อถ้าเจ้าชนะพูดไปสามแล้ว
มันบ่หงายท้องบ่
เอาเอารถเดินเอาเอาเดินเออเดินเอาเอาเดินอีก
มือกล้อง
ไปหลวง
เอาเดินอีก
ไป
เดินที่ล่ะ
ไปหลวงมันลงสนามโดนเหรอเนี่ยลงมากับแพ้มือนั่นกับแพ้
กินสองก่อน
รวมมือไอ้มือวันหยุดไหม
เฮ้ยกิน
โอ้ยเกือบโดนหักขาแล้วไปเลย
ไปเหรอ
เข้าฮอตแล้วตอนน่ะ
เฮ้ยไป ไป
เฮ้ยมาปาก
ไป
ทำไมไม่ฮอตไว้ยังครับผม
ไป เส้นห้วย
เอารถต่อคอยอีก เข้าฮอต ให้ต่อแล้ว
บ่มักนั่นลงมากักไว้
ฮะ
หมากซ้ายมือลงมากักไว้
โอ้เราจ้างออกอยู่เนาะ
จ้างเนาะ
ไปจ้างออกไปสิจ้างจังไดกินยองตัว
จ้างเนาะ เบียร์ตัวพวกสิมาค่อย
ถ่ายเขาบอกเนี่ย
เออ
มึงเอาออกเดี๋ยวนี้ด้วยฮะมึงเอาออก เสื้อกูนี่
เดี๋ยวมือกระตก
กาแฟเขาปิวมาหลายอันแล้วแขนศอกมึงเอาออกเดี๋ยวนี้
เพื่ออะไรน่ะ
กาแฟเครื่องปองลังเทืออยู่ฟังนี่ยังเป้งเล้งลงพี่เนาะ
เพื่อเขาฮัดเนี่ย
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
เพื่อเขาฮัด
เพื่ออะไร
เพื่อเขาฮัด
เอาเลย
เพื่ออะไร
เอาไปเลยเราเอาไปเลย
เอาเลยฮอล่ะ แล้วทีนี้ไปเลย
บ่เดินเลยบ่สามตัวเลยนะ
ไปบ่ไป
บ่เดินเลยบ่
ขาเดียม
ขา
ขา
ขาเดียม
ขามัน
โลดขาโลด ขาใส่
ซื่อบื้อ
เมี
ไป
ยม
ไป
ไปกักไว้ กักไว้ก่อนมั่งนะ
บ่มีตัวยางแล้ว
เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยัง
เฮ้ยโอ้ยบ่ตกตัวนี้มา
โอ้
เอ้
ยมา
ย
โอ้
เลียม
ยบ่ตกบ่ตก
มาขา มาขา
คือว่าแต่หลวงอ่อนเนี่ยมื้อนั้นวันเสาร์ว่าซั่นคื
โอ้ย
เอ้ยบอก
อแพ้เขาเอา
ตาแรกคอยก็บอกที่ว่าคอย
เออ
โอ้ยโอ้ยคนบ่เห็นนะเว้า
ตาแรกคอยให้
เอาเอาเอา
คือดอก
เออ
กินสอง
เออที่ล่ะ เที่ยวยันตะบกล้าแล้วไปห้อง
<laughs> ไปเกามุม มาเกามุมอย่างเดียว
มาเขามุมอย่างเดียว มาตัวอย่างเดียว
มาต่ออย่างเดียวไปต่ออย่างเดียว
ตัวอย่างเดียวตัวอย่างเดียวก็บอกว่าตัวอย่างเดียว ตัวอย่างเดียวอย่า
ต่อเป็นก็เดียวบ่
เอาที่ยินสองเลยเนาะ
เออ
โอ้ไล่ดีว่ะหมากแพ้อีกแล้วโอ้ยหมากนี่
อย่ามาพุ่นไปทางพุ่น
กิน เรื่องอะไรก็สร้างว่ากิน มาที่ล่ะนั่นโอ้ย
กันเขียว
ว้ายสี่
เอ้ย
ยังอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่
เออ
อยู่ไหน
นี่นี่
เอา
ไล่กินนี่ไล่กินนี่
ไรกินเฮ้ย
ไล่กินนี่ไล่กินสองนี่
เราต่อ
เราต่อเราต่อเราต่อ
ต่อ ต่อกระยางเขาเข้าไปหันเขาก็บ่ได้เข้าฮอดเนาะ เอาเลยไล่กินสอง
เอ้า
เลยเลย
ไรกินสองใส่
ต่อแล้วก็บ่ได้เข้าฮอดดอก เออ
เอาหักเหลี่ยมวะ
เฮ้ย
กินกินพี่หลวงกิน
เฮ้ย
เฮ้ยยัง ไม่ได้ของวัดซ้ำเลย
บ่ได้เข้าแล้วเนาะ
ยังวะ
คือบ่ตอนตอนนี้ก็บ่ได้
เอ๊ะ ไปนี่ฮะ ไปกิน
กิน
โอ้ไม่หลวง
อ่อนคัก
ยับเลย
เอ๊ะ
อ่อนแน่แต่ว่า
โอ้จีสร้างกันไปไปละ
เอ
ยี่สอง้
ยเขาเห็นชนะตาแล้วผมมาดีใจ
เออ
เมื่อต้องคิดกัน
พร้อมไหมพร้อมไหม
โอ
เออว่าตัวนี้ตัวว่า
้ไม่หลวงอ่อนกันย่อมหรอวะ
ดังน้ำเลยน้ำมันยอมไม่ยอมสุด
โอ
พร้อมพร้อมพ้ร้อม
โจมเลยบ่เดี๋ยวนี้
โจ๊ก